ดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้จอเพดาน Android นะครับ HDMI in ได้นะครับ HDMI in ได้นะครับ ตัวนี้ HDMI in ได้นะครับ แล้วก็มี Input AV นะครับ ประมาณนี้นะฮะตัวนี้นะครับ HDMI in แล้วก็ AV นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ touch screen ได้นะครับ 15.6 นิ้วนะครับ 15.6 นิ้วนะครับ CPU 8 core RAM 2 ROM 32 นะครับ Android 9 นะฮะ 8 core RAM 2 ROM 32 Android 9 นะครับ เดี๋ยวเปิดแอปเช็คนิดนึงนะครับตัวนี้ 8 core นะฮะ 232 นะครับ เวอร์9นะครับ ตัวนี้พอใช้งานกับจอเพดานนะครับ Netflix ได้นะฮะ YouTube Google Map YouTube ได้นะตัวทีครับ YouTube ได้นะครับ เอา HDMI in เข้ามาได้นะครับ มีสัญญาณภาพ Input นะครับตัวนี้ การเชื่อมต่อเสียงนะครับ ก็จะมี FM นะครับ แล้วก็ลำโพงในตัวนะฮะ แล้วก็สัญญาณ IR นะครับตัวนี้ ตัวภาพเป็น IPS นะครับ จอชัดเจนนะครับสำหรับพวก Android นะฮะ เดี๋ยวขอลองสักเพลงนะครับตัวนี้
ร้อนแค่ไหนก็ไม่กลัวเพราะแอปพลิเคชัน
ประมาณนี้นะครับความชัดเจนนะครับ
Ford Pass ให้คุณสตาร์ทรถพร้อมเปิดแอร์เตรียมไว้
ของภาพนะครับ จอภายใน Android ภาพดีนะครับ ทัชได้นะฮะ อันนี้คือสุดยอดแล้วนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ Input สัญญาณนะครับ Bluetooth ได้นะครับ Ambient Light ตั้งค่าสีได้นะครับตัวนี้นะครับ Ambient Light นะครับ มีรีโมทในชุดให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นบลูทูธรีโมทนะครับ ใช้เมาส์ได้นะ อันนี้เป็นสัญญาณมันนะครับ USB เสียบตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับ Ambient Light ตั้งค่าได้ ตั้งค่าสัญญาณบลูทูธเสียงผ่านบลูทูธได้นะครับ FM ได้แล้วก็เสียงผ่าน IR ได้นะครับ FM IR แล้วก็ speaker ในตัวนะครับตัวนี้ 15.6 นิ้วนะครับ touch screen จอเพดาน Android นะครับ 8 core RAM 232 Android 9 นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ Kuruma นะครับ สวัสดีครับ